สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกกล้วยไม้โดยเฉพาะพวกเอื้องสายเนี่ยในหน้ากากพัดลมที่เราไม่ใช้แล้วที่ทิ้งแล้วนะครับท่านผู้ชม เอ่อเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือต้องมีหน้ากากพัดลมที่ใช้แล้วล่ะครับอาจจะมาปลูกกับเอื้องสายโอโน่เพื่อให้เกิดความสวยงามอันที่สองที่เราก็ต้องเตรียมก็คือสแลนนะครับสแลนเพื่อเอาไว้ปูตรงรองตรงหน้ากากพัดลมอันที่สามก็ต้องมีเนี่ยนะฮะขอนกล้วยไม้นะครับเอื้องสายนี่สแลนนะครับท่านผู้ชมเอาสแลนมาปูบนหน้ากากพัดลมแล้วก็ใช้ไอ้เนี่ย cable tie มัดนะครับเอา cable tie มัดเนี่ยนะครับเอาขอนกล้วยไม้เนี่ยนะครับโอโน่เนี่ยช่วงนี้มันก็ยาวแล้วล่ะครับเนี่ยมันจะโอโน่นี่มันจะ หนึ่งสายจะมีอายุหนึ่งปีนะครับเมื่อสายเดิมมันออกดอกแล้วเนี่ยสายมันจะแตกสายใหม่ออกมาที่โคนหนึ่งกอเนี่ยนะฮะก็ติดขอนไม้ไว้แบบนี้นะครับมัดลงไปเลยนะใช้ cable tie มัดมัดมัดหนึ่งตะกร้าพัดลมหนึ่งหน้ากากพัดลมเนี่ยก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด ขอนแล้วครับเก้าขอนสิบขอนแล้วแต่ความใหญ่ของ ตะกร้าหน้ากากพัดลมนะครับอีกต้องใช้อีกสองอย่างก็คือเนี่ยนะครับกาบมะพร้าวสับครับท่านผู้ชมกาบมะพร้าวสับเอามาแช่น้ำปนกับขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งนี่แหละหรืออาจจะใช้ใบก้ามปูปนด้วยก็ได้นะครับเอามาแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้นานๆเลยเนี่ย ใส่ถังแช่น้ำไว้อย่างนี้แหละนะครับเอามือขยำขยำให้มันเข้ากันแล้วก็เอามาโปะโปะตรงไอ้ ขอนกล้วยไม้ที่เรามัดติดกับหน้ากากพัดลมแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยติดลงไปเลยแล้วก็เนี่ย ก็เอาเกลี่ยๆไว้อย่างนี้แหละครับแล้วก็เวลารดน้ำเนี่ยไอ้ขี้วัวมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับกล้วยไม้นะครับเอ่อแล้วก็เนี่ยรากมันก็จะเดินไปตามนี้แหละครับสานกันเป็นรังนกเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็มาห้อยไว้แบบนี้ผูกเชือกไว้นะครับมันลมพัดมาแกว่งไปแกว่งมามันจะหมุนไปหมุนมาครับท่านผู้ชม นี่มันจะออกดอกก็โน่นนะครับประมาณเดือนกุมภามีนาท่านผู้ชม เอ่อช่วงนี้เนี่ยก็บำรุงรักษาด้วยปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอ ยี่สิบ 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 พ่นฉีดนะครับอาทิตย์ละหนึ่งหนให้สายมันยาวขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พอหมดฝนเนี่ยนะครับประมาณธันวาก็งดน้ำเลยนะครับทิ้งเลยไม่ต้องไปรดน้ำมันอีกแล้วนะครับมันจะทิ้งใบหมดแล้วมันก็จะแทงดอกตุมๆออกมานะครับสายมันจะยาวไปเรื่อยๆนะครับช่วงหมดฝนนี่ไม่ต้องรดน้ำหน้ากากพัดลมนี่ก็ยังเอามาปลูกนี่ได้ด้วยนะครับเนี่ยไอยเรศครับท่านผู้ชมแต่ไอยเรศนี่ไม่ต้องใช้ขี้วัวนะครับใช้ถ่านกับไม้พวกเปลือกไม้นะครับสับๆลงไปใช้ถ่านกับเปลือกไม้สับๆหรือถ้าจะไอ้นี่ก็เป็นเอามาปลูกได้นะครับเนี่ยไอ้ตะแกรงแบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาเอาขอนเนี่ยมามัดติดไว้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นกำแพงเดี๋ยวเวลามันหน้าดอกมันก็จะออกดอกสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมนี่ เอ่อ ก็ลองทำดูมันได้เท่ากับเอื้องสายหลายอย่างนะครับ สายน้ำผึ้งไทย สายน้ำผึ้งลาว โอโน่ เนเตอร์นะครับ แล้วก็ห้อยห้อยห้อยไว้นะครับ ปลูกเยอะๆ กล้วยไม้เนี่ยถ้ามันมีจำนวนมากมันจะเหมือนมันจะสวยงามครับ ถ้าเรามีกอเดียวช่อเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวย นี่ครับ นี่ก็ทำอีกตะกร้าหนึ่งทำไปเรื่อยๆ นั่งว่างๆไปนะครับ ผมก็มีพันธุ์แบ่งจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม แอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ครับท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ขอนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม จะเอากี่ขอนก็ได้นะครับเนี่ยก็เอาไปมัดมัดมัดติดกับตะกร้าพัดลมไว้แบบนี้แหละครับ พอมันเข้าธันวามันจะทิ้งใบนะครับ แล้วก็มกรากุมภาก็จะได้เห็นดอกมันยาวออกมาหอมตลบอบอวนไปเลยละครับ ทั้งโอโน่ทั้งเนเตอร์ เนเตอร์นี่จะบานประมาณมีนานะครับ โอโน่จะบานประมาณสักกุมภาพันธ์ท่านผู้ชม และ เอ่อ เอื้องสายทุกชนิดจะปลูกได้ครับท่านผู้ชม หนึ่งขอนก็มีประมาณ หก เจ็ด แปด สายแล้วครับท่านผู้ชมนี่มันก็เริ่มยาวออกไปเรื่อยๆแล้วล่ะครับ เนี่ยถ้าสนใจก็ แอดไลน์เข้ามานะครับท่านผู้ชมเนี่ย มันจะบานแบบนี้ห้อยสวยงามหอมฟุ้งเลยล่ะครับ เอื้องสายต่างๆครับท่านผู้ชม ทบทวนอีกครั้งนะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็ต้องใช้ขอนกล้วยไม้แล้วครับ กล้วยไม้พวกเอื้องสายต่างๆนะครับท่านผู้ชม อันที่สองก็คือหน้ากากพัดลมครับ อันที่สามสแลนไว้ปูพื้นหน้ากากพัดลม อันที่สี่ก็คือขี้วัวแห้ง อันที่ห้าก็คือกาบมะพร้าวสับครับ อันที่หกอาจจะใช้ด้วยก็ได้นะครับ ก็คือใบก้ามปูครับมาปนกันนะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำปนกันลงไปนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ตะกร้ากล้วยไม้ที่สวยงาม ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงกล้วยไม้ หรือจะแอดไลน์อีกเบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หก หก สาม ห้า คุณเรครับ ผู้ช่วยผมครับ ท่านผู้ชมครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ
สุด ที่รัก ฉันชื่นใจนักได้เอ่ยคำนี้ เป็นทั้งความสุขชื่นใจใยดี เชื่อมชีวิตสองเราเข้าสนิทกัน ฉันอยู่ในอ้อมกอดเธอ สุขเสมอดังล่องลอยอยู่บนสวรรค์ ไม่อิจฉาและริษยาใครๆทั้งนั้น เพราะความรักมัน ใจจึงบริสุทธิ์โอ้สุดที่รักเอ่ย ลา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  ลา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 
ท่านผู้ชมครับ หรือจะเอาขอนโอโน่เนี่ยไปมัดติดกับต้นไม้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ รากมันก็จะเดินไปตามต้นไม้ ก็จะได้ให้ความสวยงามดูเป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมพ่นปุ๋ยนะครับ เอ่อ เนี่ย หรือจะเอามาติดแบบนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม มันก็ปลูกได้หลายวิธีแหละครับท่านผู้ชม เอื้องสายโอโน่ย้ำอีกครั้ง หนึ่งสายจะมีอายุหนึ่งปี จะงอกสายใหม่ขึ้นมาทุกๆปีครับ จะออกดอกช่วงประมาณกุมภามีนาคมนะครับ เมื่อหมดฝนแล้วให้งดน้ำนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับ ติดต่อแอดไลน์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ
แผ่นน้ำคู่ฟ้าไปตลอดปี รักเธอมันภักดีเหมือนปลารักทองนาทีทาน หากชีวิตของฉันถ้าแม้นขาดเธอดังหมดจิตใจ คงครวญรำหวนอะไร เหมือนคนที่ไร้ วิญญาณเธอได้ฟัง คำฉัน รำพันกล่าวขานจงได้โปรดสงสารเห็นใจในรักที่มันภักดี หา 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 หา